เคยได้ยินคำว่าป่าช้าผีดิบในพระไตรปิฎก ขอทราบความหมายและความเป็นมาของเรื่องนี้
ความหมายของคำว่าป่าช้าผีดิบก็คือ เขานำเอาศพคนที่ตายแล้วไปทิ้งในป่านั้น ส่วนมากก็เป็นป่าช้าที่ไม่มีการเผา นำศพที่ตายแล้วนั้นไปทิ้งเลย ใครๆตายแล้วก็นำไปทิ้งณที่ที่แห่งนั้นแหละ ปล่อยให้สรีระร่างกายนั้นเน่าเปื่อยไปตามธรรมดาตามธรรมชาติ ให้เป็นอาหารของสัตว์ต่างๆเคี้ยวกิน แต่ก็มีบางศพเหมือนกันที่ญาติทำการเผาโดยใช้ฟืนเผา ส่วนใหญ่แล้วก็จะนำไปทิ้งเฉยๆ แล้วก็กลับไป ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตามธรรมดา ถือว่าตายแล้วก็แล้วไป สถานที่แห่งนั้นจึงเรียกกันว่าป่าช้าผีดิบ ส่วนความเป็นมานั้นก็คือในสมัยพุทธกาลนั้น คนที่ตายแล้วทั้งหมดญาติก็นำไปเช่นนั้น คือเอาไปทิ้งในป่าช้าผีดิบนั้น ถ้าคนที่มีฐานะดีหน่อยก็มีผ้าห่อศพ ถ้าฐานะไม่ดีก็ไม่มีผ้าห่อศพ เมื่อตายแล้วญาติก็นำไปสู่ป่าช้าผีดิบในลักษณะของตามมีตามเกิด คือมีผ้าห่อก็ห่อ ไม่มีผ้าห่อก็ไม่ต้องห่อ ผ้าห่อศพนี้เป็นที่มาของผ้าบังสุกุลของภิกษุ ผ้าบังสุกุลก็คือผ้าเปื้อนฝุ่นหรือผ้าที่สกปรกที่ไม่มีเจ้าของแล้ว ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังไม่ทรงอนุญาตให้ภิกษุรับคหบดีจีวร คือยังไม่ทรงอนุญาตให้ภิกษุรับจีวรจากคฤหัสถ์ที่นำมาถวาย พระองค์ทรงอนุญาตให้ภิกษุใช้บังสุกุลจีวร คือผ้าที่ไม่มีเจ้าของที่เขาทิ้งแล้วตามกองหยากเยื่อหรือว่าผ้าห่อศพ ให้นำผ้านั้นมาทำความสะอาดแล้วตัดเย็บเป็นจีวรใช้สอย ส่วนใหญ่ที่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนั้นก็จะได้มาจากป่าช้าผีดิบคือผ้าห่อศพที่เขานำไปทิ้งแล้ว ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับคนตายในสมัยพุทธกาลก็ดี หรือว่าในประเทศอินเดียที่ปรากฏอยู่ในทุกวันนี้ก็ดี เขาจะไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความตายมากนัก คือตายแล้วก็แล้วไป แสดงว่าไม่อยากอยู่จึงตาย ฉะนั้นเมื่อตายแล้วญาติเขาก็นำใส่แคร่แล้วก็หามไป อาจจะเป็นแค่สี่ห้าคนเดินตามกันไป จากนั้นก็เผาณที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ข้างๆบ้านก็มี ตามท้องนาก็ดี ข้างถนนก็ดี ถ้าอยู่ใกล้แม่น้ำก็ไปเผาริมฝั่งแม่น้ำ เมื่อตายแล้วก็แล้วไป แสดงว่าไม่อยากอยู่แล้ว จึงไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความตาย แต่ว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเกิด ถ้ามีการเกิดเขาก็จะทำการเฉลิมฉลองกันเป็นการใหญ่ แสดงว่าเขาอยากจะมาอยู่กับเรา